ผมว่าแล้วตัวแก้อาญาสำหรับแครี่นะครับ มันมีอยู่ตัวเดียวแหละ
พริ้วไหวดั่งสายลม
ไม่มีไม่มีทางเลือกอื่นละ
อ่อนโยนเหมือนป่าไม้
ดูดิ ผมไม่รู้อะแต่ผมยืนเลนคนเดียวได้สบายๆเลยเกมนี้ ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไหนดูซิทีลิขาตายแล้วทีลิน่าจะไม่น่าเสนอหน้ามาอุ๊ยมา
ความภักดีจากนินจา มีราคามหาศาล
เสนอหน้ามาครับ เสนอหน้ามา เฮ้ยเฮ้ยไถไถออก skill ผมเลย โอ้ไถเฉยไถเฉย เฮ้ยเดี๋ยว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 คุณไถออก skill ผมอะสองรอบแล้ว โอ้ เนี่ยเจอ step มวยเขมรเข้าไป งงสิ อีกฝั่งงงเลยเอ้ยตัดต้องตัดต้องตัดต้องตัด ตัดได้ก็ตัดนะครับ
รอบคอบไม่ใช่ความขี้
ตัดทรัพยากรแล้วเนี่ย โอ้โหต้องมาแทงคีมจริงๆเหรอเนี่ย
เอาไปกิน
ผมไม่ได้กลัวนะครับ อาญาต้นเกม
ดาวกระจาย
เอาละเริ่มละเริ่มละ เฮ้ยรอเลี้ยวมา มาไงเนี่ย มาไงเนี่ย โอ้ย มาไงเนี่ย
ไปกิน
ขี่หัวรอเลี้ยวซะด้วย ดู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 อาญาลิงแครี่อุ้ยรอเลี้ยวมาไม่เอาอ่ะ
สักวัน
ฝืนตีไปก็เท่านั้นนะโดนลัดเปล่าๆเอาละเขาตีแต่เขาตีนะเขาไม่ยอมนะ
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
อ้าวแต่ผมยังได้นะฮะ บอกแล้วฝืนตีไปก็โดนลัดเปล่าๆนะครับ อย่าไปตีเลย อ่ะเดี๋ยวดูก่อนข้างบนกี่ตัวนะ ข้างบนสามตัวมากดขนาดนี้เลยเหรอ ผมเลยยังชอบเลย ไม่เป็นไรฮะ ดีนะเขากดผมเนี่ยผมชอบ มันตึงดี เอ้ยอะไร ให้แรดต่อยคืนนะสักหมัดหนึ่งอ่ะ
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้
นี่นี่ เออ เอา เอา โอ้ยขี้หัวไปแล้วฮะ ไม่ต้องเติมสุดก็ได้นะครับ คุมมังกรกันดีกว่าเรา
เอาไปกิน
เฮ้ย เฮ้ย โหแรดยังได้อยู่
รอบคอบไม่ใช่ความขี้
โอ้แล้วเราไม่ได้อะไรเลยอ่ะ แล้วป่าเราไปไหนแล้วเนี่ย ไม่เอามังกรกันเหรอ ป่าเราเหมือนจะตายไปก่อนนะครับ ไม่เป็นไร ใครคุมมังกรเนี่ยแรดคุมมังกรเลยน่ะ รอป่ามาก่อน ป่าเรากำลังตีตัวเล็กอยู่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มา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  มังกรเร็วเร็วเร็ว jungle jungle อยู่ไหนอะ
ถอย
เดี๋ยวก็โดนเขา punish แย่งหรอกพัน jungle เออ jungle ไปไหนอะ
พันธ์แห่งสายเลือด
jungle
ไม่อาจตัดขาด
jungle โลก jungle เขามาแล้ว jungle โอ้โห สวยงามจัด สวยมาก ผมลำยัดเข้าไปเลยนะลำถวาย <laughs> ไปละจ้า ไปละจ้าลำถวายจ้า
ระวัง ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอองงสิ เรียบร้อยได้ assist มาสองนะครับถามว่าคุ้มไหมคุ้มแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาไปกิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ่อ ว้าวเดี๋ยวก่อนสวัสดีฮะน้อง โอ้ย ผมผมอ่านชื่อไม่ถูกอ่ะ
เอาไป
น้องคนเวียดนามแน่นอนเลยอ่ะสวัสดีครับเวียดนามทักทายว่าอะไรอ่ะ อ่ะผม ผมก็กลัวอ่านชื่อผิดจังเลยก็สวัสดีด้วยนะครับ
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
เฮ้ย ตีมันเอ้ยคีล่า
โจมตี
โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะนี่นี่เฮ้ยเจ็บนะเจ็บนะโดดใส่บัลล่า
อาญา
ไปก็ได้ อาญามันเปิด
เอาไปกิน
map ด้วยอะเวลาใช้ skill อะ skill ครบเครื่องจริงๆเลยนะ อาญาเลี้ยงบนดีมากผมแล้วยังชอบเลย
skill ultimate
เฮ้ยเช็คมีเช็คมีเช็ค
ยังไม่พร้อม ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอ้ยมีเช็คด้วย ดีแลกไปแล้วดีแลกไปแล้วแลดแลดไถไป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 ครับไปไปไป
สัมพันธ์แห่งสายเลือด
เรียบร้อยไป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  เรียบร้อยฮะเออถ้าตามจนทันก็ยังดีหน่อยนะ เขาไม่ได้รับเออเขาไม่ได้วางแผนอาญามานะครับเพราะอาญานานๆหลุดทีนะ พอได้เล่นอาญาเขาก็แบบตั้งตัวไม่ทัน เข้าใจได้ครับอ่าผมได้ป้อมละ โบ๊ะบะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหรอเลี้ยวมา ไปก็ได้ ไม่อยู่ละ อ่ะสวัสดีครับ ไม่หรอกผมกลัวอ่านชื่อน้องเขาผิดอ่ะเขาน่าจะคนเวียดนามอ่ะ อ่ะทางบ้านฟ้านะครับสวัสดีครับ
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
พิมพ์ว้าวมาหรือว่าน้องนานผมว่าแฟนน้องนานอะเอา พิมพ์ว้าวมาผมก็งงเลยสาวที่ไหนพิมพ์ว้าวมานะ อ่านจากชื่อน่าน่าจะคนเวียดนามนะครับ นี่เกมนี้ผมอยู่คนเดียวได้บอกแล้วนี่
โจมตี
สายเลือดไม่อาจ
ไหนดูดิ
ลอเรีย
ตัดขาดได้ง่ายๆ
ผมออกอะไรดีเฮ้ยผมทำไมผมออกอย่างเงี้ยออกขวานมาก่อนออกขวานมาก่อน เออ slow slow ถึกๆกันไป เฮ้ยโหยก็ได้
เร็วขึ้น
เฮ้ยเราเลี้ยวลำเราเลี้ยวลำเราเลี้ยวลำ ulti แล้ว ulti แล้วเรียบร้อยไปแล้วจ้า
ดุดันขึ้น
<laughs> ไม่รู้อยู่ทำไมเหมือนกันนะ อยากไปไหนก็ไปฮะอยากทำอะไรก็ทำนะผมไม่อยู่แล้ว ผมว่าเกมนี้ออกเป็นทอยน่าจะดีนะครับเดี๋ยวออกทอยให้ ไม่ไม่คุมมังกรดีกว่าไหม
เอาไปกิน
ไปกันกลางได้เลยนะเดี๋ยวผมจะขึ้นขวานก่อนเดี๋ยวจะออกทอย
ดาวกระจาย
ทอยอยู่แล้วแหละ
สักวัน
ไม่ทอยได้ไง
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
เอ้ย เอ้ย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 ยังไงยังไงยังไง
โจมตี อาญา
เขาไม่เอาเหรอเฮ้ยอายะเอาเอาเหรอเอาเหรอเฮ้ยโอ้โห โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
ดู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 เล่น เยอะเกิน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มีมีมีเชื่อมจิตไหม วิแต่มูลาดมารอบนี้มีเชื่อมจิตไหมครับเชื่อมจิต
An enemy has been defeated.
<laughs> ผมต้องการเชื่อมจิตจากคุณอะ ดูดิดูดิดูดูเขาตีดิมันชิ่งมาโดนข้างหลังนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ให้เกิดความ
อ้าวทำไมมังกรมาล็อกหัวผมแล้วเนี่ย เรียบร้อยเอาได้อยู่ โอ เคเลือดผมเต็มแล้วไม่ต้องพึ่งเชื่อมเชื่อมจิตแล้วฮะ
Your tower has been destroyed.
ระวังพุ่มระวังพุ่มไม้ด้วย
ดุดัน
Your team has destroyed a tower.
รวมตัว
ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ อาญาอยู่ล่างเหรอ โอ้ ใครกดใครล่ะเนี่ย ใครกดใครล่ะเนี่ย เอ่อของชิ้นต่อไปออกกรงเล็บฮะ
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
อีกฟิกคอ อ่านถูกไหมเนี่ย ตอนนี้กำลัง กอบโกยฮะหาตังหาตัง ทำไมขวานผมมาอยู่ช่องนู้น
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
มีอาญาก็ต้องแบบ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ช็อตนี้ ช็อตเอาเพย์ปะเนี่ยเฮ้ยโห เฮ้ย flicker เลย <laughs> เจอแล้วเจอแล้วถึงกันลั่น flicker เลยนะอ้าวอ้าวตายได้นะตายได้นะไม่มีอาญา อาญาอยู่ข้างหลังนะฮะเสียใจด้วยนะครับคุณไม่ได้ไปต่อ ใครใครมาเติมเนี่ยโอ้ล็อกซี่มา ล็อกซี่มา จับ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 มี slow ครับมี slow แทงให้ผมด้วยดิใครอะแทงให้ผมเออเอาเอาจะตายเอานะป๊อปป๊อปป๊อปนี่ออกเลยแค่นั้นแหละ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ยกลาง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  โอ้ ผมเอาหมดอะ object อะไรผมเอาหมดละ จุ๊บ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 เฮ้ยโหคลิปบนไม่ได้ไม่ได้คลิปเข้าก่อนนะครับ เสียเวลาตีไปหน่อย ดูอาญาดิ
เอาไปกิน
มีล็อกเว้ยอะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ย เออถึงเปล่าถึงเปล่า
เร็วขึ้น
มาทอยต่อ
แรงขึ้น
ระวัง พุ่มไม้ด้วย
Your team has destroyed a
ดุดัน
ไหนไปไหนวะละ
tower.
จุ๊บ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 เฮ้ยเฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วกีล่ากีล่าหมดแล้วอ้าวโอ้โหโดนไก่โดนเสกเป็นไก่เลย
An enemy has been defeated.
เขาไม่ได้เตรียมแผนเล่นอาญามานะ ก็เลยดูแปลกๆหน่อย นี่ติด slow ติด slow ไหมล่ะ slow ไหมล่ะ ซอยบ้านนะซอยบ้าน ไม่มีใครดันเลยโอ้เยี่ยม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 ไม่มีใครมากัน
Destroyed a tower.
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิด
หนีละหนีละหนีละ แม่ตัวขี้โกงจริงนะ อ้าวกีฬาวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งใส่ไหมเฮ้ยเขาหมั่นไส้แล้วเขาหมั่นไส้แล้วครับช็อตนี้ ช็อตนี้เฮ้ยผมโดนใส่ไก่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Has destroyed a tower.
ต้องกันก่อนนะ
Your team has destroyed a
จังหวะนี้แหละลำถวายปั๊บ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 เอาอาญาไปไหนอะอาญาไปไหนจ้า
defeated.
อาญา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 เอ้ยตายตายตาย หัวที่ไหนล่ะตายไหมตายไหมตายไหมตายตาย
Dominating.
<laughs> เฮ้ออ้าวรอดด้วยผมนึกว่าผมก็ตาย
Tower.
โอ้รอดเฉย อ้าวเพื่อนจบแล้วแหละ
Double kill.
โอ้เล่นมันเกินอะไรเนี่ย ผมคิดว่าผมตายนะผมปล่อยโทรศัพท์ไปแล้วเมื่อกี้นี้
An
รอดเฉยเลยนะ
been defeated.
อ่าจบแล้วฮะเกมนี้ อ่ะสวัสดีครับมาเล่นด้วยกันได้นะครับ
Victory.
เพียงแค่กดเลขห้องเข้ามานะ